มาชมสภาพกีตาร์ Veelah นะครับ V6 ตัวนี้เป็นทรง GA นะครับ มีภาคไฟฟ้านะครับ ไม้หน้าก็สวยๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นท็อปๆเลยนะครับ ของ Veelah นะครับ ไม้หน้าก็มีลายแบบแบคอด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนะครับ อาจจะเห็นหน่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ พวกนี้นะครับ เป็นแบคอนะครับ ไม่ใช่กีตาร์มีตำหนินะครับ ถ้าจะเป็นตำหนิก็มีแค่ตรงแลกเกอร์ลอกนะครับผมเพราะว่าด้วยอายุของมันนะมันเก่าแล้วนะครับ รุ่นเก่านะครับ แลกเกอร์ลอกนี่นะครับ ไม่มีจุดแตกหักนะครับตัวนี้ bridge เป็น ebony นะครับ แล้วก็ bridge พิณก็เป็น ebony นะครับ แล้วก็ fingerboard ก็เป็น ebony นะครับ แล้วก็เดินรอบด้วยไม้เมเปิลทั้งคอนะครับ แล้วก็ทั้งตัวด้วยนะครับผม นี่นะ เดินทั้งตัวด้วยไม้เมเปิลนะครับ มันเป็นไม้เมเปิลนะครับ แต่ว่ามันเก่าแล้วนะครับ สีมันก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ภาคไฟฟ้าก็เป็นของ LR.Baggs VTC นะครับผม แค่ภาคไฟฟ้าก็ซื้อกีตาร์ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ แค่ภาคไฟฟ้าก็ 6,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็แลกเกอร์ลอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยกระทบนะครับ มันเป็นรอยแลกเกอร์ลอกนะครับ รอยแลกเกอร์มันแตกร้าวนะครับผม มันเก่านะครับ มันแห้งนะครับ คอเป็นมะฮอกกานีนะครับ ลูกบิดเป็นของ Grover นะครับ ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ 15,900 นะครับ มือหนึ่งอยู่ 26,000 นะครับ มีเคสให้ใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เคสใบนี้นะครับ เคสใบนี้เป็นเคสสะสมของผมนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ภาคไฟฟ้าก็เป็นแบบปรับตรงนี้นะครับผม นี่นะ นี่นะครับไม้หน้ามันจะมีแบคอนะครับ มีเยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนะครับผม ถือว่าเกรดสูงอยู่ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคเผื่อใครสนใจนะครับ กีตาร์ตัวนี้มันจะเหมาะกับเล่นเวที ขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นเวทีเล่นกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าอัดเสียงอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าทรงมันก็สวยนะครับตัวนี้ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม